สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดตากนะคะ ก็ติดกับชายแดนเมียนมาเมียวดีนะคะ นี่อันนี้คือ ติดกับชายแดนเลยนะคะ แล้วก็เป็นพม่าขายของหมดเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนว่าขายอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือชายแดน ชายแดนตากนะคะ ตากที่ติดกับเมียวดีนะคะ ก็คือฝั่งนี้เป็นตลาดไทยฝั่งนี้เป็นตลาดเมียนมานะคะ แล้วก็ ติดกับแม่น้ำนี่คือฝั่งพม่าเลยนะคะ ทุกคนก็คือเดินข้ามมาขายของแบบนี้เลยนะคะ และก็ไม่ต้องกลัว กลัวไม่ปลอดภัยนะคะ ที่นี่เขามีพี่ทหารยืนตลอดแนวตลาดเลยนะคะ ส่วนมากที่ขายฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากฝั่งพม่านั่นเองนะคะ ก็ จะเดินข้ามมาแล้วก็มาเช่าที่แล้วก็ขายตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คือที่กั้นนี่คือ กั้นไว้เพื่อพม่าไม่ข้ามแดนแดนเข้ามานะคะ แต่มันก็ข้ามมาได้ง่ายนั่นแหละนะคะ นี่เขาก็ขายฝั่งนี้คือฝั่งนี้ อันนี้ที่กั้นนี่คือกั้นเขตนะคะ อ้าวส่วนมากก็จะเป็นพม่านะคะที่ขายอ่าบุหรี่ของแห้งปลาแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นพม่าหมดเลยนะคะ นี่คนเยอะมากเลย อันนี้ก็ แทบจะเป็นพม่าหมดเลยนะคะ คนไทยคือน้อยมาก นี่อันนี้คือเป็นพม่าเลยนะคะทุกคน ก็คือเดินมา อันนี้คือขายของ
คนหาเป็นมันมึงมันเยอะ
พม่าหมดเลยนะคะ ใช่ อันนู้นเป็นประเทศพม่าแล้วเมียวดีอะ
นะคะปวดเอ่อตรงข้ามในก็ติด
ว้า ว อันนี้คือของทะเล ของทะเลฝั่งพม่าทุกคน กุ้งอะไรอ่ะ
อันนี้จากพม่าจากไทยอ่ะ
จากพม่าพม่าอันนี้พม่าหมดเลยของพม่าแท้ๆครับ
โอ้ของพม่าแท้ๆเลย กุ้งโคตรใหญ่อะ
กุ้งมาจากเมืองพม่าเนี่ยว่ากุ้งมาจากเมืองมาแล้วใหญ่แล้วของไทยกันนะ
อันนี้เป็นกุ้งยังอ่ะปะ
อันนี้กุ้งมังกร
กุ้งมังกรหนูโคตรใหญ่เลย มาเย็นนะคะ เพราะว่าตอนเช้าคือเขาอ๋อตอนเย็นคือเขาปิดเวลาหกโมงเย็นนะคะ ตอนนี้ก็เกือบหกโมงเย็นแล้วนะคะ มาถึงก็ห้าโมงสี่สิบแล้วนะคะ ตลาดฝั่งไทยคือปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าตลาดฝั่งพม่ายังอยู่อยู่นะคะ แต่ก็กำลังเริ่มเก็บกันนะคะ ก็เลยมาทันอยู่ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือ ด่านที่ตากนะคะ ข้ามไปเมียวดีฝั่งเมียนมานั่นค่ะ ก็เรามาแวะดูเฉยๆนะคะ เนื่องจากไม่เคยมานะคะ มันก็ไม่ต่างอะไรจากแม่สายเยอะนะคะ ก็ส่วนมากก็ แนวติดชายแดนก็จะเป็นพม่าหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เดินทางกลับแล้วค่ะ
และเย็นนี้เราก็แวะกินข้าวค่ำที่ตากนะคะ ก็ใกล้ๆกับสะพานตากเองค่ะ
มาค่ะพี่ๆทุกคนกินชาบูด้วยกันค่ะ เดินทางรอบนี้ก็ไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ ภาพก็อาจจะไม่ชัดหรือไม่สวยบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
นี่นะคะตออากรอตากนะคะสะพานสองร้อยปีนะคะเราก็มากินชุกี้อ่าข้างทางแถวนี้นะคะเราก็มาชมวิวตอนกลางคืนนะคะเพราะว่ามากลางวัน มากลางวันมันไม่ค่อยสวยนะคะเพราะไม่มีแสงไฟแต่มากลางคืนรู้สึกว่าสวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะตอนนี้ก็อยู่บนสะพานสองร้อยปีนะคะสะพานตากนะคะตอนนี้ก็มาชมวิวนะคะจริงๆรู้สึกว่าไฟมันน่าจะเป็นสีเหลืองนะคะแต่ทำไมอยู่ในกล้องแล้วมันเป็นสีขาวนะคะ ก็เป็นแม่น้ำปิงอย่างนี้เลยนะคะอ่าสะพานข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ อืม นี่พี่เนยก็มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราชมวิวสักพักเราก็จะเดินทางกลับแม่สายแล้วนะคะก็เหมือนเดิมนะคะเดินทางทั้งวันทั้งคืน <laughs> นี่ ก็มีคนมาเดินเล่นอยู่นะคะตอนนี้ก็จะสามทุ่มแล้วนะคะสะพานจะปิดสามทุ่มนะคะ ก็เหลือเวลาแค่ เจ็ดแปด นาทีนะคะก็คุณยามก็ใจดีมากเลยนะคะเหลือ เจ็ดแปด นาทีก็ยังอนุญาตให้เข้ามาเดินชมวิวอยู่นะคะ แล้วก็ถ้า ชมอ่าหลังเก้าโมงนะคะก็จะปิดสะพานแล้วนะคะไม่ให้ใครเข้าแล้วนะคะ นี่นะคะดูข้างๆก็แบบนี้นะคะสะพานก็จะยาวข้ามน้ำไปนู่นเลยนะคะไกลๆวิวสวยอยู่นะคะอันนี้คือแม่น้ำปิงนะคะนู่นก็จะเป็นถนนเหมือนกันนะคะอันนี้สามารถใช้รถข้ามได้นะคะแล้วก็ข้างๆก็จะขายของกินแบบนี้ตลอดแนวเลยค่ะ นี่นะคะคุณยามก็ใจดีมากๆเลยนะคะบอกว่าเหลืออีก เจ็ดแปด นาทีก็ให้เราเข้าไปถ่ายถ่ายชมวิวถ่ายวิดีโอทันนะคะหลังจากที่เราออกมาปุ๊บนะคะก็ทำการปิดไฟแล้วก็ล็อกประตูเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าถึงเวลาแล้วนะคะก็ จะเปิดถึงเก้าโมงเองนะคะทุกวันนี้นี้นะคะ ก็คุณยามก็เก็บข้าวของจะกลับแล้วนะคะล็อกประตูรั้วเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนใครที่ข้ามไปฝั่งนู้นก็ต้อง ต้องไปรับฝั่งนู้นนะคะเพราะว่าฝั่งนี้ก็ล็อกประตูเรียบร้อยค่ะอันนี้ก็จะเป็น ขายของตาม แนวทางนะคะ ชิดถนนนะคะขายของแบบเหมือนตลาดหรือว่าถนนคนเดินนะคะ
ตัดภาพมาอีกทีนะคะ ก็คือสามีขับรถมาทั้งวันทั้งคืน และก็มาถึงที่พะเยานะคะ ประมาณตีสี่ตีห้านะคะ ก็ได้มาพักตรงนี้สัก สองสาม ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าค่ะ ตื่นมาดูโอวิวสวยๆนะคะ ที่กวานพะเยาค่ะ สวยมากเลยค่ะ
และหนูก็อาจจะลืมถ่ายบางมุมบางจุดด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นคือง่วงนอนมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะสลับกันขับรถนะคะ คนขับรถก็จะเป็นหนูกับสามีค่ะ เราก็จะแบ่งกันขับรถแล้วก็สลับกันไปนอนหลังรถค่ะ เราเดินทางออกแจ้งวัฒนะมาเก้าโมงเช้าไปถึงแม่สายก็เกือบเที่ยงแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ